สวัสดีครับผม คนอีสานบ่าวพื้นเมืองครับ นี่ครับ เมนูเฮ็ดกับข้าวอยู่กระท่อมบ่าวไทบ้านครับผม พากันไปตึกแหมากับบ่าวหอยครับ กับเฮียไก่แหละครับ นี่ครับ ได้ปลา คือปลากิเดิดนะครับเด้อ ปลากิเดิด ปลากะดี่แหละครับ สิเฮ็ดก้อยครับผม ก้อยใส่มดส้มมดแดงแหละครับ แต่ตัดหัวขั้วเกล็ดออกเรียบร้อย ครับ นี่บ่าวหอยเพิ่นต้มอีหยังเลยนะ ต้มส้มปลาครับ
สุกแล้ว
ฮะ
สุกแล้ว
เอา ต้มโดนไปแล้วนี่ <laughs> ขี่ไปอาบน้ำมาครับผม ขอบโต๊ะครับ ต้มได้ฮอดปลาไหลพร้อมนะครับ ปลาไหลเอี้ยนแหละครับ ได้ปลาค่อน้อย ปลาเข็ง ต้มส้มรวมกันเลย เอาหอยมาสุกแล้ว เดี๋ยวชิมมันก่อน ส้มดีละไป หอมเอี้ยนครับ หอมปลาไหล แซ่บแล้วหอยซ้ำเนี่ย เดี๋ยวผมไปเฮ็ดหน้าตาให้มันเป็นมีสีสันนิดนึงครับ แต่ว่าน้ำเข้มข้นขนาด เดี๋ยวครับ สร้างสีสันก็คือ ใส่ข้าวคั่วไปด้วย มันจะได้น้ำเข้มข้นครับ ลองดูนะครับ อีหลี อีหลีอีหลอเหรอครับ อีหลีอีหลออีหลีเด้อครับ น่า หอมกลิ่นข้าวคั่วขึ้นมาทันทีเลยครับ เอาข้าวคั่วให้มันละลายใส่ส่วน นี่ครับ เพิ่มพริกเล็กน้อย ว่ามันเป็นสีสัน นี่ครับ ใส่พริกนิดนึงก็จะเป็นออกสีน้ำเข้มข้นนะครับ โอ้ บ่าวหอยสิซั่วแตงกิ่งแตงไทยนะครับผม ซั่ว เดี๋ยวผมสิไปหามดแดงนะครับ ก้อยปลากิเดิดปลากะดี่ครับ บ่าวหอยมันฟักมุ่นแอแลแล้ว มุ่นอับหับแล้ว นี่ครับ แต่ปลากระเดิดปลากระดี่เลยแหละครับ ครับ ไปหาฮังมดแดงกันครับที่นี่ สวนหมากม่วงบ่าวเปเล่ครับ เห็นแล้วครับ ฮังมดแดง บาดที่นี่ เจ้าจอด โอ้ย โอ้ย บาดที่ <laughs> เต็มแขนผมแล้วพี่น้องแมวเอ้ย ครับ เดี๋ยว โอ้ย งานเข้า งานเข้า โอ้
เก็บของมาเลย
พอเลยบ่ฮังเดียว
พอบ่
โอ้ พอแล้ว พี่ดิฮัง อุ้ย กัดไปหมดแล้วครับพี่น้องแมว ลำบากนิดนึงครับ แต่จะกินของแซ่บ นี่ครับ มดส้มเต็มเลยล่ะ โอเค พออยู่แล้วครับ เต็มอยู่นี่ โอ้ พอแล้ว พอแล้ว เต็มแล้ว เกลือก็ใส่แล้วครับ ผัดเกลือ เกลือบ่หลายโพดตัวเนาะ ว้า ก้อยปลากิเดิด ปลากระดี่ก็สุดยอดนี่แหละ เฮียไก่ลุกขึ้นได้นอนหลับนอกครับ ลุกขึ้นได้หนีเมียเฮียนอลาดครับผม บ่มากก็ไปธุระดอกไปเล่ก็ไปคีบอ้อยครับ ไปละ ไป เอามาแล้วบ่ คั่นให้มัน มดแดงหยุมใส่ คั่นน้ำออกนิดๆครับ โอ้บ่าวเปเล่เข้ามาพอดีครับ บ่าวเปมีบุญปากข้อมูลตัวนี้ ก้อยปลาก้อยปลา กินก้อยปลา ครับเรียบร้อย ตายสิ ขากล่องเลย อ๋อ สิเด็ด สั่นไข่ใส่หน่อยครับ บ่าวปีกำลังมาพอดีครับ นี่ล่ะ ก้อยปลากิเดิดใส่มดส้ม สุดยอดอยู่นี่แหละครับ ตอนต่อไปครับ นี่ครับ พริกขั่ว พริกป่น พริกขั่ว ข้าวคั่วครับ อูมามิ หอมกลิ่นข้าวคั่วแล้วครับ ผสมกันได้ครับ หมด เรียบร้อยครับผม อูมามิแล้ว ไปครับ ลอย ครับมีซั่วบักแตงพร้อม ปิ้งปลาหมันนี่ด้วยครับมื้อนี้
ฮ้อน
ปลากิเดิดพร้อม
มันนะสองน้องพุ่น
แล้วโอ้นะครับ
เพราะว่าสามพุ่นติ เอาใหญ่พุ่น เข่งนะ
อืม
ตัวใหญ่เลยวะ
หาปลาสองหนองดิ
เอาว่าไหมนะหวยว่าเถอะ แม่น้ำมันดิว่า น้ำดื่ม
มาเลยครับมากินน้ำกันครับ
บ้า หน้าเบิดมันสิทันกันอยู่วะ
นี่นะ
เลี้ยงหลังนะ
แม่นั่นยืนอยู่ตรงไหน
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
ไม่มีจังได๋ มึงว่า ลองมือซื้อดิ พอดี ทุ่มเจ็บ
หมานนี่หลีมาเบาเปีเอาออกเงิน นะครับเบาเปีโอ้ก็อวยแห้งเดี๋ยว มาแต่ใส่ล่ะ
ขี้อ้อย
ขี้อาย งานประจำคือไถนาโอ้แมน
ด้วยแล้วก็มาถ่ายบัดนี้
โอ้เบาหอยมึงนะครับเบิ่งดีๆนะครับบ่แม่น ผู้ใดหลัง เบิ่งดีๆ
ฝ่ามือ จากฝ่ามือหลังกินเจ ใจตัวไปบ้านตันในเหรอ
ครับต้องกินแบบนี้ครับก้อยปลา ไม่ต้องพริก กลับเลยครับเผ็ดแล้ว
เฮียไก่
ก้อยปลา
เมื่อยนอนเดี๋ยวบ่กินข้าวความเดี๋ยว เมื่อยตัว
ไม่เน้นดิ
ยอดอีหลี
นั่นดิเมื่อยตัว เฮียโจร
ว่านอนอยู่ตอน
บ่
เบ้ยไม่อาบน้ำมัน
เมื่อยตัวไม่นอน ไม่เคยเปลี่ยนสภาพนี่ กินข้าว
ก้อยปลาผู้ใดก็แซ่บเลยปะ
แม่ เอิ้นกินข้าวทำไร
แซ่บเรียบ
เฮียไม่ต้องกินต่อข้าวนั่น เอิ้นกินก็บ่กินเนาะ นั่น
เอา
เอาไปเอิ้นกินนี่ บ่ต้องกินข้าวนั่น นี่มันใช่เดียวเนาะ
ครับ โอ้ไว้
วู้แซะ
บาโดอยู่อ่ะ
วู้เพิ่งเกี่ยวด้วยเนาะ
บาดโอเลยว่ะ วางเลยก่อนละครับ
บอกความฟังอะไรไปเนี่ย
ไอ้ว่ากี่เดือดก็เออ
โอนบ่เบิดแล้วดิแม่ง
เบิดกระทั่งแล้วเอารถอะเกี่ยม บ่ได้หิเนาะ
ไม่เฮียแม่
โอ้นี่แหละบ่จักมากินก้อยมาซิมก้อยปลายนะเว้ย
นี่รู้อ่ะที่
มาเฮ้ย
ซิมไปแล้วเฮ้ย
คัดแต่ผ้าเข่าเลยอยู่เนี่ย <laughs> เฮ็ดกินแล้วเมียอาลาดมาดิแม่เฮ็ดให้กินเมียมาดิแม่โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว มึงก็เผ็ดเหรอ
เดี๋ยวนะเผ็ดๆบ่ พริกบ้านมาหอยเผ็ดอีหลี
เฮ้ยแน่นอนเหรอ มึงเศร้า
ว่าบ่ได้หาลูกโดดแล้วค่ะ
เดี๋ยวมึงเศร้ากูน้ำตากูแตกก็น้องเศร้าสมัครก็ดีมั้ย
โอ้ยเผ็ดแล้วบ้านบอกว่าใส่เบิดเลยว่าซั่น
ว่าที่อื่นเฮ้
แม่มีสองถุง
มันหินแม่
แม่มีสองถุงใส่เบิดเนาะ
น้ำตากูแตกเลยแล้ว มันสมัครได้กัน
จัดให้ตามคำเรียกร้องเนาะ
บาทอุบายเที่ยว
ไล่ไปกองเขาทาเบิ่ง
กวางเขาปลาหน่อยเนาะ
เออเพชรแล้วก็มีปลาแดกนัวๆนะเฮ้ยใครอยู่เด้
ไปหน่อย
ฮะ
ไปหน่อยอีก
มองทางเขาเนี่ย
ถ้าเขาเลย
หางซา
ทางทาง
ซื้อกองเขาเหรอ
เนี่ยใส่แล้วอีกไป
ไปพุ่นแล้วนู่น
ทำเลย
โอ้
ทำแรงพุ่นแล้ว
บ่ไปกองซะบ่
เอางัวเขาคอกแล้วก่อน
บ่ เอางัวนี่ก็ดิ เอาจ้วงบ่
คืองั้นต้องไปทาเลยช่วงทำ
ปลาไหลขึ้นเนื้อแน่นทีเดียวหวานหวาน
ว่าช่วงย่างไปมันอันอยู่หน้า
จิ้มไปแล้วไปจิ้ม
ฮะ
กองแล้วหวานปานนั่น
ง่ายไปบ่
เขาไปมั่งอยู่หันประจำทุกปีเลย ปลา ซิมสั่วแต่งไทยแต่งกิ่งบางหอยกันครับ
กวาง ไปที่ว่า
แกงไผ่
กวาง
บ่
เดี๋ยว
นวดแดก ถือว่าเด็ดนะครับเมนูมื้อนี้ แซ่บอีหลีอีหลอ
เมนูผลไฟติ
ซิมให้แนวหอยเหี้ย จักแนวแซ่บเลยมื้อนี้
โอ้ยจริงแล้ว
ซิมละ500บ่ซิม
ว่าง่วงของง่วงเขาอยู่ในของ
เอี่ยวพวกว่ะ
งัวตัดหญ้าให้งัวกันแล้วก่อน
ง่วงพวก
ค่อยเป็นหย่อนเอาที่ละต้นเด้ พวกมันเป็นขึ้นลำนะ แต่ละกว่า
1,000
ก็ได้มื้อละสองรถ มันจังหยามมาที่มันจะบ่ไป หากินแม่น้ำเฮา
จะเห็นไหน
บ้า
เด้อ
เออพี่
มาแล้วมาแล้วแล้ว
เห็นหน้า
ตำบักแตงก็ว่าตำบักแตงซะนี่ขนาด เกิน
เจ้าอยู่ ไปทางไหนข่อยน้ำคนเจ้า
ขึ้นมากินค่ะ
หลุนเดียว
ตำไร
เคียงเดียว
ก็ดีคือเก่าหั่นล่ะ
ข้างบ้านข้างบ้าน
โอ้ยต้มก็ว่าต้มเนาะ ธรรมดาได้ต้มเลย เครื่องเผ็ดพริกเครื่องเผ็ดคาเนาะ โอ้ย พอได้ผ่อนคลายจักอันเนี่ยก็บ่ผ่อนเลย
ใช่ก็มือเศร้าอยู่
บ่ให้ดอก หางลงก็บ่ได้นี่ รดน้ำก็ยังเผ็ดอยู่เนาะ ไอ้เนี่ยแต่มันเย็นนิดหน่อยจนมันร้อนนี่แห้งครับ
จะแซ่บ
ไอ้อ้วนบ่อน
แซ่บหน้าเผ็ดเติมมือซึมเย็นเนี่ย
ไอ้อ้วนบ่กลับความ
หุ้นดวงเนี่ย คือเบอร์คิมอยู่อ่ะนะ
นี่
เออโทษกูนะ ทางปืนนั้น นี่ ตัวมีสองสามบอก ว่าได้ผมเริ่มสอบบอก
มาเด้อ บวน
ไม่ได้ไปหรอกมาเมื่อ
มา
ปืนบ้านแล้วอยู่ได้กินยอดปืนบ้าน
ปืนมาปืนบวน
หัวเขาคือปืน
บวน
ก็ซ่อมอยู่เด้อ
เบื่อเกี่ยวกับตอบหรอกให้แกตุ้มนะ
ซ่อมแล้วนี่ใส่
เขาแกตุ้มเอาไว้
นะ
เดี๋ยวว่าพันจะเทียบ
เบิ่งลูกว่าซั่นที่แต่กกหางถึงว่า พูดถึงฮอดหัวกักเนาะ
ผมพัดเบิดสักเทียเนาะมันยังยิ่งอย่างเดียวเนาะเขาบ่ให้เท่าอยู่นี่แต่จะซื้อมาพุ่น เพื่อนเผาเลยเผาตลอด แต่บ่ผ่านจักเทีย
อยู่ที่
เห็นอยู่หมู่เป็นตะกอง ใส่ภาษาลงทาง ใส่ เรื่องปลาไว้หน่อย
ฟังทางผิดดิ ได้กวางเป็นกวางอยู่ข้าง
เดี๋ยวขึ้น ตัวนี้มันกัดข้างใน ออกมากดอยู่หน่อย ไหวหน่อยเนาะ เอาน้องจะปลุกใหม่
ไปทางผิด
รีบเรื่องนี้เลย
คือบ่ค่อยบ่ข้ามเพราะมันเรียนอยู่ เรียนเติบอยู่เนาะ
เป็นคอยกินไปเรื่อย
ก็เห็นเนี่ยว่าเฮียไกลว่าเลยดีกว่า
ความร้ายมันการงาน
เนี่ย
2-1
นะ
2-1เดี๋ยวนี้ไปหา นี่มีกวางมาเลี้ยงบ่เนี่ย บ่
ไว้เป็นกวางมัน
เป็นไรเว้ย
สักหน่อยเนาะ
ไปน้ำเลยเด้อดังอีกเด้อ
ฮะ
ไปมึงวะ ลง
ไปเล็กกับทะลึ่ง ไปเล็กถามให้สงสาร โอ้
มีแต่แนวแซ่บๆครับ แซ่บๆเผ็ดๆได้ล่ะ
มันเทียบไหวเนาะ
เอามันเข้ามาแล้วบ่
มาแล้ว
มันจะไปอยู่ดอกเด้อ มันก็จะฟ้าวของมัน
ถ้าผู้หมวดเนาะ ผู้หมวดเทียบว่ามันเทียบหรอก ยืนเบิ่ง
ผู้หมวดไป
หมวดแดง ยืนย่างเดียวเนาะ ยืนเบิ่งเนี่ย ย่านตกรถ
หมวดใหญ่ ไปก็มาก ไปก็มาก
ย่าง
เมนูบักพริกพร้อมครับ นี่
อีกตัวมันต้มจืดเนาะ โอ้ มันแก่ว่ะ เกิดมาอีกห้อง
โอ้ บ่าวหอยถืน ติ๊บข้าวเบิดติ๊บหนึ่งแล้วครับ
เห็นเพื่อติ๊บเด้อ ของมัน
ติ๊บดิ
เบิ่งแน่นี่ อันนี้ก็เลย
อ๋อ นี่ไหม
บ่ มันอิ่มเลย สุดท้ายแล้วนี่
บ่
มันแซ่บตอนนี้ล่ะ แซ่บตอนเล็บนี่ล่ะ
ครับ ต้มส้มปลา อุ้ย สุดยอด เผ็ดสามารถ
เฮ้ย บักแตงก็ว่ากินอยู่นี่ครับอันนี้
ก้อยปลากับเผ็ดสามารถ โอ้ จุดเอี่ยมครับผม อิ่มหลาย
เห็นไหม
ไปกันที่
อ๋อ ไปไสอยู่นี่
ส่วนตัว
เดี๋ยวขอยไปล่ำงัวก่อนเด้อ โอ้ อันยากกับงัวก่อน <laughs> แจ๊กจะออกไปหาเด้อ
เมี้ยนงัวติ
เมี้ยนงัวก่อน ครับ ก้อยปลา ยังบ่เอาได้อยู่เด้ครับ แต่ว่าใกล้สิเบิดแล้ว ซั่วบักแตง แตงไทย แตงจริงก็แซ่บนะครับ เหลือส่ำนี้ แล้วต้มส้มปลาขายดีกว่า
แตงไทยนี่แตงไข่เด้นี่
บ่
แตงไข่
แบบนี้แหละครับ โอ้ย ก้อยปลากะแซ่บ ต้มส้มปลากะแซ่บ ปลาใหม่ๆสดๆแหละครับ หา
ผง
หว่านแห
ผงสิแซ่บ
ข้อยอยากมีน้ำตัว ข้อยเลยไม่คั่นออกบด
มันจะต้มหมดเลย
ผมขอบคุณหลายครับผม ที่ติดตามช่องคนอีสานครับผม บ่าวเมืองกับทีมงานบ่าวไทบ้านตลอดนะครับ ยังไงก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อแลงพากันออกล่าอีกคือเก่าครับ
พูนนั่งต่ออีก
เอาบ่
ต่อตลอดเลยนะ สวัสดีแล้ว ต่ออีก
อ๋อ อยู่กับท่อมบ่าวไทบ้านเนาะ
พูน